สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะและสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้และฝึกอ่านสะกดคำสระเออค่ะสระเออเป็นสระเสียงยาวนะคะเรามาดูกันว่าสระเออมีคำว่าอะไรกันบ้างค่ะ บอไอใบ ตอเอยอเตยใบเตยดอเอนอเดิน งอเอนอเงินชอเออเชอรออีรีไม้เอกรี่เชอรี่หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่นชอเออดอเชิด หุ่นเชิด กอเออเกอ ทอเออเธอ รอเออเรอ จอเออเจอ มอเออเมอ พอเออเพอ อเออเออ สอเออเสอ ตอเออเตอ ปอเออเปอ วอเออเวอ ฟอเออเฟอ ขอเออเขอ ชอเออเชอ พอเออเพอ คอเออเคอ กอเอยอเกย ฉอเอยอเฉย ขอเอยอเขย นอเอยอเนย มอเอยอเมย ตอเอยอเตย ลอเอยอเลย งอเองอเงย ผอเอยอเผย ปอเออเปอเปอดอเปิด กอเออเกอเกอดอเกิด งอเออเงอ เงอนอเงิน ตอเออเตอ เตอบอเติบ กอเออเกอ เกอนอเกิน ต่อไปเรามาอ่านเป็นคำกันนะคะ กำเริบ เฉยเมย บันเทิง เริงใจ เบิกเงิน เกินมาก เนินสูง ทำเมิน เขินอาย เขาเดิน เนิบนาบ ยับเยิน เลยเถิด ละเมิด เชิดชู ห่างเหิน เติมเต็ม เคยกิน เดินตาม เติบโต ฮึกเหิม อำเภอ บังเอิญ เลิกลัก ละเมอ ชักกะเย่อ เหรอ เพ้อเจ้อ เบลอ เพลิน เจริญ เตลิด เฉลย นมเนย เงยหน้า เหมย ใบเตย รำเพย อบเชย ลูกเขย เสยผม ขอเชิญ เปิดเทอม ระเหย เริ่มต้น ละเลย เลิกเรียน กุ้งเคย ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการอ่านสระเออนะคะ เด็กๆอยู่บ้านต้องหมั่นฝึกอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆ และสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye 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 แล้วกลับมาพบกับคุณครูโบได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ